ทหารรับจ้างทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บันทึกการอัปเดตซีซั่น 2 อาวุธใหม่ ปืนไรเฟิลจู่โจม ACE31 ACE31 เป็นไรเฟิลจู่โจมที่คุ้มค่า ปืนนี้ราคาถูกมากเมื่อเทียบกับปืนไรเฟิลจู่โจมทั่วไปอื่นๆ มีความแม่นยำฐานที่ 48 และระยะหวังผลที่ 95 ปืนนี้ใช้กระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตร จึงเป็นอาวุธที่เหมาะกับการต่อสู้ระยะกลางถึงระยะประชิดด้วย นอกจากนี้ ACE31 ยังมีข้อได้เปรียบเล็กน้อย พานท้ายสามารถพับลงได้เพื่อประหยัดพื้นที่ แม้ว่า ACE31 จะมีค่าสถานะธรรมดา แต่ปืนนี้สามารถใช้งานได้ดีมาก แค่ปรับปรุงเล็กน้อย ขอแนะนำเพิ่มกระโจมมือยาวกับ grip หน้า เพื่อให้ควบคุมแรงถีบได้ดียิ่งขึ้น ใส่กล้องเล็ง 1-4 เท่า เพื่อปรับปรุงการเล็งระยะกลางสำหรับแมกกาซีนให้ใช้ AKM 75 เพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด